มาดำรงตำแหน่งรองเลขาสกสค ซึ่งข้อเหล่านี้เขาก็เลยมีข้อสงสัยว่ามันสุจริตหรือไม่อย่างไร นะครับเรากล่าวหานะครับเราไม่ได้บอกว่า ทุจริตไม่ทุจริตแต่เรากล่าวหาว่าดูแล้วเนี่ย ผลงานที่ออกมาผลการดำเนินการออกมา นโยบายหรือระเบียบที่ออกมาเนี่ยมันก็สอบไปทางที่จะเอื้อ ต่อการให้คนเหล่านี้ไปดำรงตำแหน่ง และที่สำคัญในกรรมการชุดนี้นะครับก็ไม่ได้เป็นไปตามบทบัญญัติกฎหมายที่ใช้อยู่เดิม เป็นไปตามคำสั่งคสช.เปลี่ยนแปลงกรรมการ นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เลยเป็นข้อว่าเขาจะยื่นคัดค้านให้ท่านประธานสอบและขอให้มีการระงับการแต่งตั้งไว้ก่อน นะครับระงับการแต่งตั้งจนกว่าจะมีการสอบสวนซึ่งเขาเองก็ร้องต่อศาลปกครอง ยื่นต่อศาลปกครองไปแล้วนะนั่นคือที่มาทั้งหมดครับ ผมก็หวังว่าสิ่งที่ทางตัวแทนของ ท่านคณะครูวันนี้ท่านจะได้พูดด้วยตนเองครับก่อนอื่นผมขออนุญาตท่านประธานกรรมาธิการนะครับว่าท่านรับไปแล้วท่านจะดำเนินการอย่างไรครับเชิญครับ
ครับเรียน ท่านคุณหมอชลน่านนะครับ แล้วก็ท่าน ผู้ร้องเรียน แล้วก็ สื่อมวลชนที่เคารพครับ ต้องขอบคุณคุณหมอชลน่านที่ เอานำเรื่องนี้มาปรึกษาหารือผม หลายสัปดาห์นะครับ ประมาณ3สัปดาห์ ผมก็รอเอกสารอยู่ว่า เอกสารชิ้นเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับครูบาอาจารย์กำลังใจกำลังขวัญ ในการทำงานของข้าราชการครูของทั้งประเทศ เพราะว่า จะมีการคัดสรรคัดเลือกผู้อำนวยการ ตำแหน่งเนี้ยทั่วประเทศนะครับ 60 กว่าคน ก็คุณหมอท่านก็เล่าให้ฟังว่า มีทีท่าจะไม่ชอบมาพากลไม่มีความเป็นธรรม นะครับ เพราะว่ามีการเลี่ยงระเบียบหรือเปลี่ยนระเบียบใหม่ จากว่ากระจายอำนาจให้แต่ละจังหวัดเขาคัดเลือกกันเอง ก็มารวมศูนย์อำนาจโดย ส่วนกลางเป็นคนตัดสินนะครับ ซึ่งทางการสมัครก็เปิดกว้าง เอาใครก็ได้มาสมัคร แล้วส่วนกลางเป็นคนตัดสิน ก็ผลก็อย่างที่เห็นนะครับ จาก 60 จังหวัดก็ 20 จังหวัดนี่เกี่ยวข้องกับบุรีรัมย์ทั้งหมดเลยนะครับ ก็อันนี้ก็ได้ฟังเสียงจาก ต่างจังหวัดบางจังหวัดก็ต่อต้านแล้วนะครับ ว่าไม่ต้อนรับ คนที่ส่วนกลางตัดสินนะครับ อันนี้มันจะเกิดความเสียหายต่อในด้านกำลังใจของสวัสดิการและสวัสดิภาพครูเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าหน่วยงานนี้ทำงานมา เรียบร้อยมาตลอดนะครับ แต่พอมีอดีตปลัดกระทรวงเข้ามาเป็นรองเลขาก็มี การ เปลี่ยนการพิจารณาเป็นแนวใหม่นะครับ เป็นแนวที่ส่วนกลางเป็นผู้ตัดสินนะครับ เพราะมันเกี่ยวข้องกับงบประมาณที่บริหารอยู่หลายสิบล้านเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องรายละเอียดที่ กรรมาธิการการศึกษาก็จะต้องศึกษาต่อนะครับ เพราะว่ามีการร้องเรียนก็เป็นหน้าที่ ส่วนมากที่ กรรมาธิการการศึกษาได้ศึกษาแล้วก็สอบสวนเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ผลการทำงานผลการดำเนินงานของส่วนราชการของกระทรวงศึกษาทั้งสิ้นที่เกิดความไม่เป็นธรรมนะครับก็ทำให้ เกิดการร้องเรียนขึ้นนะครับก็ขอเรียนว่ากรรมาธิการการศึกษานี่ประกอบไปด้วยพรรคการเมืองหลายพรรคนะครับแล้วก็ ผมได้ประกาศแล้วว่าการทำงานถ้าจะให้ได้ผลต้องไม่มีการเมืองเข้ามายุ่งนะครับ ต้องวางตัวเป็นกลางแล้วก็ทำงานด้วยความตรงไปตรงมานะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอและคณะนะครับที่มาในวันนี้ที่ให้ มอบหมายให้กรรมาธิการการศึกษาได้ดำเนินการสอบสวนหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประเด็นที่คุณหมอได้ตั้งไว้ 2-3 ประเด็นนะครับเรื่องของความโปร่งใสเรื่องของความเหมาะสมในเรื่องของระเบียบที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่าง อดีต ปลัดกระทรวงกับผู้ที่ได้รับ การคัดเลือกนะครับทั้งหมด ทุกๆประเด็นเนี่ยกรรมาธิการการศึกษาก็จะต้องศึกษา นะครับให้ได้ข้อเท็จจริงให้ปรากฏให้กับคณะผู้ร้องเรียนซึ่งจะได้เดินทางมาก็ได้สบายใจว่าเราทำงาน ตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่มีอะไรแอบแฝงนะครับอันนี้ขอเรียนยืนยันกับท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับแล้วก็ยืนยันกับผู้ที่เดินทางมาร้องเรียนด้วยครับขอบคุณครับ
กราบเรียนท่าน ประธานกรรมาธิการ การศึกษาสภาผู้แทน หากมี สมาชิกชบคชบสในพื้นที่ มีปัญหาอุปสรรคหรือเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต คนในพื้นที่ย่อมที่จะรับใช้บริการ ให้กับสมาชิกที่ เกิดเหตุนั้นได้ดีที่สุดดีกว่าคนนอกพื้นที่ ในเรื่องการสรรหาครั้งนี้นะครับมันผิดอยู่ที่การ เขียนระเบียบขึ้นมาใหม่ นะครับระเบียบตัวเดิมเมื่อปี 2559 อย่างที่คุณหมอชลน่านได้แถลงไปเมื่อกี้ว่า มีการสมัครในระดับจังหวัด คณะกรรมการกสจ.โดยผู้ว่าเป็นประธานจะแต่งตั้ง คณะกรรมการ 5 คน มาคัดเลือกผู้ที่สมัครในจังหวัดนั้นๆให้เหลือ 2 คน แล้วก็ส่งมาที่ส่วนกลาง ส่วนกลางจะหยิบให้เหลือ 1 แต่ระเบียบปี 2561 ที่เปลี่ยนใหม่ว่าต้องมาสมัครที่ส่วนกลางเท่านั้น โดยประกาศเมื่อวันที่ 21 ตุลา 2563 ใช้ระเบียบปี 61 ให้ผู้ที่สนใจสมัครในการสรรหาผอ.สกสค.จังหวัดจากที่ไหนก็ได้ มาสมัครที่ส่วนกลาง มองแล้วว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ นะครับ คล้ายๆเขียน ระเบียบหรือประกาศ ทุจริตเชิงนโยบาย ผู้มีอำนาจหวัง ข้างหน้าว่าในจังหวัดต่างๆที่ จะส่งบุคคลของตนเอง เข้าไป รับการสรรหา มีโอกาสที่จะเป็นผอ.สก.จังหวัดนะครับก็เลย มีการ ใช้ระเบียบปี 61 ประกาศให้ ผู้ที่จะสนใจแล้วก็ มีเลขในหลายๆเรื่อง นะครับจะสังเกตว่าจากประกาศ 20 จังหวัดที่เป็น พวกเราเขียนว่าบุรีรัมย์โมเดล นะครับ เป็นปรากฏว่าเป็นของคนบุรีรัมย์และก็คนของกศน. ทั้งสิ้น 20 จังหวัด มีมากกว่านี้นะครับเพราะว่าเรา ค้นได้เพียงเท่า 20 อาจจะมีมากกว่านี้ อาจจะ 50% ของ 64 จังหวัดก็ได้ นะครับในครั้งนี้เราจึง ได้ทำหนังสือคัดค้าน ผ่านมาทางท่าน ประธานกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎร นอกจากนั้นเราก็จะไปยื่นอีกหลายที่นะครับไปปปช.ไปยื่นอุทธรณ์ที่สกสค.ยื่นถึงนายกรัฐมนตรี ยื่นถึงรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็ เราฟ้องศาลปกครองด้วยนะครับขณะนี้รอศาลคำสั่งอยู่ที่นครสวรรค์นะครับจึงขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านที่ได้มาทำข่าวในวันนี้หวังว่ากระแสตรงนี้ จะ ถึงหูผู้มีอำนาจ ได้พิจารณา นะครับแล้วก็ ระงับหรือเพิกถอนประกาศหรือชะลอประกาศตัวนั้นไปก่อน ก่อนที่จะเกิดความเสียหายกับสกสค.กับบ้านเมืองต่อไปนะครับเราหวังว่า ข่าวนี้จะเป็นกระแสที่จะส่งถึงผู้มีอำนาจ ให้ชะลอหรือระงับการแต่งตั้งต่อไปครับขอบคุณครับ
มีคำถามไหมครับเชิญครับ ถ้าไม่มี ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนที่เคารพครับก็หวังว่าประโยคสุดท้ายนะครับ ของท่านดร.จะได้เป็นประเด็นสร้างกระแสไปสู่ผู้มีอำนาจนะครับให้พิจารณาระงับยับยั้งการสอบการสรรหาครั้งนี้นะครับจนกว่าที่จะมีการ สอบสวนให้แล้วเสร็จว่าสุจริตโปร่งใสหรือไม่อย่างไรนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ